กับทักทายและสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับสาวทาพน้องแม่ตางแดนเช่นเก,นเกาเช่นเคยน้องพี่น้องน้องมณีสาวทาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์โซนยุโรปนะคะพี่น้องฤดูการปลูกกล้าต้นเบียรพักต่างๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะซึ่งหิมะก็ได้แบบจางหายไปแล้วนะจ๊ะใบไม้ก็เริ่มพลิใบออกมานะจ๊ะพี่น้องซึ่งสาวธาก็จะได้มี กะเบียพริกมะเขือต่างๆนอกจากพักต่างๆพักหอมเอ่ยพักชี่บเรื่อยเอ่ยต่างๆนอกจากพี่น้องเนาะบอกว่าถืกมะเขือเทศกรมีเนาะจากพี่น้องสาวถาก็ิได้จริงจังปีนี้เนอกจากพี่น้องเพลยอสนใจชวนกันมาปลูกพักช่วงนาร้อนซนยุโรปนอกจากสำหรับสาวอีสานคนไก่บ้าน ทุกท่านหรือว่าคนไทยในต่างแดนก็ดีนะจ๊ะพี่น้องเนะาะทั้งในประเทศต่างประเทศนี่ในในพี่น้นนองนี่ปะวาอยู่โซนใดนอกจากพี่น้องเนาะเริ่มปลูกกันแล้วจ้าอ่าหลายๆท่านข้าจเจ้าบอกกได้ลงหลายและะ้วนอจานะพี่น้องเนาะเบียเพิ่นกับต้นสวยต้นใหญ่กันแล้วนอจากพี่น้องนะแต่สาวธาตนะอ่าบอกค่อยมีเวลานอกจากพี่น้องเนาะซึ่งเนื่องจากว่าเมื่อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นอจากพี่น้องเนาะวันอาทิตย์นอกจากพี่น้องเนาะของเดือนสามนั่นเองนอกจากพี่น้องเนาะ ชาวธาตุก็จได้ลงกาเบีย้ยวไว้ต่างๆเนาจะพี่น้องเนาะปีนี้เราจะมาปลูกพืชผักสวนครัวกันในโซนหน้าร้อนโซนยุโรปนั่นเองเนาจะพี่น้องเนาะแกนในเนเวียนนะคะชาวธาตุอยู่โซนหนาวสุดๆของครัวโลกเนาจะพี่น้องเนาะชาวธาตุจะทําเป็นสองคลิปเนาจะพี่น้องเนาะทาเป็นสองคลิปเนาจะพี่น้องเพื่อที่จะให้พ่อแม่ไอ้ลุงป้าอาเอาได้รับชมกันนะจ้ะว่าวิธีชีวิตอ่ สาวไทยในต่างแดนเราจะรูประทาดเนาะไม่น้ำโค้งนั่นเราอยู่เมืองนอกเมืองนาไม่ใช่ว่าเราจะซื้อกินอย่างเดียวนะคะพี่น้องเป็นอาหารไทยที่แพงมากนะจ๊ะในโซนประเทศนอกอ่ายกตัวอย่างเช่นเอ่อเราอยู่ที่ประเทศไทยเราก็อยากกินพิซซ่ากินแฮมเบอร์เกอร์มันว่าจาะพี่น้องเนาะมันก็แพงเพราะว่าใา้ยู่โซนอ่า ประเทศไทยเท่านั้นเองนะจ๊ะพี่น้องในเมื่อเขามาอยู่ประเทศเขาแล้วเขาสบุยากพิซซ่าสูบุยากแฮมเบอร์เกอร์อีกต่อไปนะจ๊ะพี่น้องเราจะชอบทานอาหารไทยอาหารบ้าน,านอาหารแซ่บอีสานของเขานั่นเองหลายหลายท่านก็คือเข้าใจเนาะเพราะว่ายุงนอกใช้ชีวิตแบบไหนนะจ๊ะพี่น้องสาธาการสิได้เริ่มในเรือนี้มีมีพริกนะจน๊ะน้องมีมะเขือม่วงนะคะ แล้วก็จะมีอ่าผักหอมนะจ๊ะหรือผักชีผักชีบ้านเฮาหอมชีนะจ๊ะพี่น้องอ่าแล้วก็จะมีอ่าผักกาดขาวน่จาจะมีผักกาดขาวอันนี้แกงอร่อยนะจ๊ะพี่น้องแกงไส้หมูสามสั้นนะจ๊ะกแกงอ้อแกงอ่อมเนี่ยแซ่บนะคะอ่าอันนี้ซึ่งสาธาได้เปิดไปแล้วนะจ๊ะจะเป็นอ่าแตงสายพันธุ์นิโกนะคะพี่น้องเอ่อเอ่อบะแมี่แตงบ้านเฮาเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นะมะเขือเทศน้าจ๊ะพี่น้องนั่นนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้มะเขือเทศพันธุ์นี้น้าจ๊ะพี่น้องสองอัตหกาบอลลูว่าเป็นสายพันธุ์หยั่งน้าจ๊ะพี่น้องแต่ว่าทานกับแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าปิ้งย่างอร่อยมากนะคะ <S <S ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคณะไทยของเราเองน้าจ๊ะพี่น้องสถาการสิได้ร่องปลูกน้าจ๊ะพี่น้องผักชีไปเรื่อยนะคะกับสิได้ร่องปลูกขึ้นเดี่ยวน้าจ๊ะพี่น้องเนาะ อันนี้ผักกาดตีนมีนะจ๊ะพี่น้องบ้านเราเรียกผักกาดตีนมีหรือผักกาดเขียวปีนั่นเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะสัากาศิได้อลองปลูกลองสู่เบืองจักเ่อนะจ๊ะพี่น้องว่าสีออกผลผลิตไฮบอลอันนี้ผักกาดหินฝรั่งนะคะนี่ผักกาดต้นหรือผักกาดหินฝรั่งนะจ๊ะพี่น้องจะไม่เหมือนผักกาดหินบ้านเรานะจ๊ะแล้วก็จะมีพิกคินูฝรั่งนะคะนี่ พริกขี้หนูฝรัง่งไม่ใช่พริกไทยไอแบบพริกขี้หนูไทยโบเมนเราจะพี่น้องนี่จยากกระซื้อมาแต่ไทยเหรอเราจะพี่น้องโอ้โบเมนเว้าพีชนะจะอ่าพริกกระเรียงสั้นนี่เราจะพี่น้องกินก็ก๋วยเตี๋ยวแซ่เนาจะส่วนอันที่ล่วงลงไปนี่ลาคาก็จะมีอ่าแมงลักเนาะค่ะนี่ผักแมงลักหรือว่าผักอีจูบานเฮานั่นเองเราจะพี่น้องอ่าภาษาอังกฤษเพิ่นเรียกว่าซิตรุมบาสลิคมเราจะพี่น้องอ่า พักใบมะนาวนะจ๊ะไปอีตู้กินรสมะนาวนะจ๊ะพี่น้องนี่โอเคจ้ะบ๊อบไล่แยกห้างนะจ๊ะสตัตว์ส่วนนาส่วนน้ำส่วนอันที่เปิดแล้วนี่สถาว์ใสเบิงอันนี้คือให้รับชมไปแล้วนะจ๊ะพี่น้องอ่าส่วนอันนี้เป็นยังกวาติสถาว์ทีได้ใสอันนี้จะเป็นตระกูลทั่วนะจ๊ะพี่น้องตระกูลทั่ว ถั่วนี่สายพันถั่วนี่สาทาตซื้อมาแต่บ้านนาจากประเทศตุรกีนาจากพี่น้องตนสาธาตกลับ้านแล้วก็สาธาตได้ซื้อผลนกาเบียหรือเมล็ดพันธุ์ต่างๆมาเช่นกันอาจากพี่น้องเนาะอันนี้จะเป็นโซนถั่วนะคะอันนี้สาธาตุทได้ลองปลูกเพราะว่าสาธาตปลูกพีนั้นแซ่บแซ่บพี่น้องอะวิตามินเยอะมากๆเลยเขาเรียกผักอะไรได้ได้ เขาเรียกผักกาดอะไรชอโอ้เป็นในเป็นตระกูลกระลำค่ะนี่พัดใส่น้ำมันหอยแสบพี่น้องนะเนี่ยผัดก็อร่อยนะคะกินกับส้มตำกินกับหยังกระแสบในพันในพันสีม่วงนะ,ะมันจะมีสองสายพันธุ์นะจ๊ะพี่น้องสีเขียวกับมีสีเขียวก็อร่อยพี่น้องแต่ว่าสีนี้จะกรอบกว่านุ่มกว่านะคะอืมส่วนอันนี้ก็จะเป็น ถัวลายนะคะพี่น้องนี่สาธาธได้เปิดไปแล้วสาธาธปูปีกายนี่สับพี่น้องเนาะได้กินเลยจากพี่น้องนี้กับมถึงว่าจะเป็นคล้ายๆถัวฟักยาวนันจากมมนแล้วจะเนาะเป็นทั่วลายเนาะจะแต่ว่ากินจะแรงหน่อยนะคะมีความหวานความกรอบแต่จะไม่เหมือนกินทั่วบ้านเรากินจะออกแรงมากนะคะกระเินเบิ้ลนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นถั่วข้าวกำนะคะถั่วแดง ถั่วขากำรถรั่วยินนี่แหละไอถั่วข้าวกำเนาะเบิ้ลน,นะสีออกม่วงๆนะัะจัะพี่น้องแต่จะสีบอยเห้าคือถัอ่วบ้านเฮานะาะจ้ะพี่น้องแต่จังไดก็แล้วแต่ทั้งสิว่าสิเป็นพัดว่าสิท้าซุปหรือว่าสิท้ามสมตําทั่วต่อให้กินแรงเอามะนาวตัดมันก็หมดกินนะคะแซบคือเดียวนะจ้ะพี่น้องแซบคือเกาเนะื้จ้ะพี่น้องเนาะสองสายพันาธ,าธุ์สัตว์ได้ได จะปลูกสีสายพันธุ์นะคะถั่วจะทดลองนะจ๊ะสภาพสิทดลองและส่วนอันนี้จะเป็นตะไคร้ยานะคะจะเป็นตะไคร้ซิตรูนแกสนะคะจะเป็นตะไคร้ยาหรือว่าผู้ใดอ่ามักเอาไปไประกอบอาหารกาด็ดีเพราะว่าสรรพคุณจะยาเยอะกว่าตะไคร้เขียวนะคะอันนี้นะสรรพคุณเยอะนะคะ ป้องกันการอืดท้องอะนะเนี่ยผู้ได้อืดท้องดีๆเนี่ยตะไคร้แดงเนี่ยนะดีนะจ๊ะพี่น้องแต่สาวหาบก็มีตะไคร่บ้านเหมือนกันนะจ๊ะพี่น้องสถา,ธาธได้เพาะเอาไว้แล้วนะแล้วก็สวยเลยแตกใบแตกหน่อแล้วได้สถาว์จะเอามาอวดนะจ๊ะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็จังได้ก็บ่เอาหลายยายฮางสัตว์ก็ได้อ่าเสริมดินขึ้นก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะอันนี้คือจะเป็นถั่วตุวรกีนะคะนี่นี่สามีซื้อมาให้นะคะพี่น้องซื้อมาหลายอ่า ลายเติบอยู่จากพี่น้องดาวสถธาก็ยังได้ลงมเมล็ดของอมเมล็ดกะทินนะจ้ะพี่น้องเนะาะสัธาได้กลับไปบ้านตุรกีสัธาได้ไปเก็บกะทินแก่มานะจ้ะพี่น้องเพิ่งจะมาเพราะ,ะ,มะเมล็ดนั้นเพิ่นให้เป็นเป็นก้าเบียรลองเบิงพวาเห็นหลายๆบ้านแต่อุณหภูมิบ้านของเพิ่นนะ่ะของคนที่เพิ่นปลูกนะ่ะอุณหภูมดิดีนะจ้ะสัธาบ้านของสัธามันอันนี้มันอุณหภูมิพ่ค่อยดีนะจ้ะพี่น้อง เพราะหน้าต่างบ้านมันเกา่ามันต้องมีดีบกรีนเท่านอกจากพี่น้องมันถึงจะปลูกได้แบบร่วนวเลยเนาะจากพี่น้อง,ง,บบอ,อ,งอันนี้สถาทาธได้กอกดินกเนาะพี่น้องปีนี้มีวันมีมันเทศน้ำเนาะสถาทัส,าธาธสีอวดที่ระย่างนาะจ้ะพี่น้องแต่วันนี้ลงดินก่อนนะคะเพราะว่าต้องการก้าเบี้ยค่ะเพราะาสถาทัต้องลงไวที่สุดเราวาเดี๋ยวจะไม่มีเวลานะคะเดี๋ยวจะไม่มีเวลาต้องลง ตรงลงไวเน่นๆนะคะเป็นพวกแตงเป็นพวกพริกอย่างเงี้ยมันใช้เวลาแต่สลัดมันเป็นในพืชเป็นในเป็นผักระยะสั้นนะจ๊ะพี่น้องเนาะลงตอนไหนก็นได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะแต่ยังเช่นในแตงอย่างเงี้ยมะเขือเทศอย่างเงี้ยข้าวโพดนะทั่วเป็นซะมันเป็นพืชระยะยาวนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าช่วงช่วงของนาล้นที่นอร์เวย์เนี่ย ของประเทศนอร์เวย์นะี่มันสั้นพี่น้องมันบกคือช่วงหน้าหนาวนี่หน้าหนาวจะยาวจะยาวเยอะนะจะยืนยาวกว่าไอหนา้อนนะจ๊ะนา้อนมันสั้นสั้นนิดเดียวเองนอะกจากพี่น้องเนาะปลูกไม่กี่เดือนก็นสองสามเดือนก็นเดือนที่สี่ก็ได้ทําความสะอาดทําทุกอย่างเก็บทุกอย่างแล้วนะจ๊ะพี่น้องจะนอกจากว่าเราจะมีกรีนเฮาส์จะได้ห้าหกเดือนอยู่นะหรือบางท่านข้าเจ้าแบบมีไฟอุณหภูมิอุ่น เขาเจ้าก็จะได้กินตลอดทั้งปีนะจ๊ะแต่สาท่ากคื้อสิบว้เพราะว่าค่าไฟมันจะแพงมากเลยนะจ๊ะพี่น้องเงินเดือนเดือนละแสนนี่ก็ไม่พอนะคะค่าบ้านค่ารถค่ากินค่าค่าหลายๆอย่างเป็นคนมีค่านะคะพี่น้องอืเหตุงานไหลกระจายหลายเหตุงานหน่อยกเสียตามเหตุหน่อยเนะจ๊ะพี่น้องเนาะนถ้าได้ทําวันนี้เสร็จสาท่าก็จะภูมิใจมากเลยเพราะว่า ทุกอย่างาได้ลงดินหมดแล้วไงคะแล้วก็จะมารีวิวหรืออัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าเนะาะว่าน้องจะเติบโตไปถึงไหนถึงไหนสาวธาธรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันตลอดเดออ้จ้ะท่านผู้ชมนะเป็นเดี๋ยวไอเบี้ยหัวรพาสาวาตจะมาเอาไอสั่งมาจากห้างนะคะเดี๋ยวพี่คนที่สาวาตสั่งให้นะแกจะ เอามาส่งเองนะคะเพราะว่าสั่งไปแล้วนะคะเ mm hmm. บียก้านะคะอันนี้ก็จะเป็นแถวของถั่วกับแตงนะคะนี่ถา้าจะใช่ใหญ่หน่อยนะเพราะว่าถั่วกับแตงนี่คือเบียกแกจะใหญ่กว่าผักผักอ,อื่นนะคะแต่ถา้าก็จะใส่เยอะหน่อยสองพ่อลูกลบกันหน่อยนะคะพี่น้องเพราะว่าเขาตัดผมให้กันนะคะไม่ได้ไปที่ร้านนะคะพ่อเขาชอบตัดให้เองนะคะ อันนี้จะเป็นถั่วกับแตงนะคะพี่น้องนี่สัดท้าก็จะใส่ไม่แน่นไม่แน่นเกินไปนะคะไม่ได้แน่นเกินไปไม่ได้แน่นเกินไปเสียงน้องดังนะคะพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะก็จะประมาณนี้เสียงอาบน้ำสนุกเลยเสียงร้องเพลงด้วยพี่น้องลูกชายค่อย อัพดอัพโหลดอินไซด์ยูทูบอมนี้นะพี่น้องเสียงดังหน่อยนะคะพี่น้องเสียงดุดดุดฝนของพ่อน้องเดรดิสนะคะเพราะว่าแกตัดผมให้ลูกชายแกนะคะเสียงดังหน่อยเด้อขอโทษขออภัยจ้ะ ได้อีก,อก,การเพราะนี่สาธาก็จะใส่เป็นแบบว่ากล่องโฟมแบบนี้นะพี่น้องจะให้จะให้ชมนี่จะเป็นสาธาก็จะลงก้าและเป็นเป็นกล่องโฟมอย่างนี้นะเอาก้าเบี้ยลงนะจาะพี่น้องนี แล้วหลังจากหยอดอก้าเบี้ยสาาัตาะก็สถาหะก็จะสถาหะก็จะอปิดฝานะคะเพื่ออุณหภูมิให้น้องตัวเร็วๆนะคะให้น้องัวเร็วๆนะจ๊ะบ้านก็นจะลกุลกๆแม่เด้อจัดพี่น้องเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวกวาดพราะว่าเ่นสิตัดผมเสร็จนนอันนี้จะเป็นเบี้ยเบี้ยพักสังนันจะสถาหะก็สิได้เอาลง ผักสังหรือผักปังบ้านเรานะจ๊ะผักปังว่าง่ายๆคือผักปังมาจากพี่น้องนะเดี๋ยวสัทธาจะได้เขียนเป็นชื่อติดเอาไว้ว่าผักยังเป็นผักยังเขาจะได้รู้เวลากะไอ้เวลาต้นอ่อนแก่ขึ้นมาแล้วเราจะได้รู้ไงจ๊ะนี่เขาจะได้หู่น้จากพี่น้องนี่สัทธาจะเพาะประมาณเอ่อสี่ถึงห้าเมล็ดลองเบิ้ง ว่าเพิ่นสิขืดไฮบอลนอกจากน้องอืมซ้ำเนี่ยส่วนอันนี้เป็นเมล็ดอ่าบวบงูนอะกจาะพี่น้องว่าปรู้ว่าเพิ่นสิขึ้นให้บ่เนาะอันนี้คือบวบงูนะบวบงูเนาะหัวสิขึ้นให้บอลนอกจากพี่น้องเดยาวทาะแต่สิเดี๋ยวบวบงู ถ้าก็จะเอาลุงเอาลุงนี่แหละโฟมใหญ่นี่แหละบวกมือวังว่าเพิ่นขึ้นห้ยนอกจาะพี่น้องความหวังอยู่ที่กล่องโฟมนะคะเดี๋ยวอันนี้เสาท่าสี่ก็บนึงจะอาจจะได้ยู่อีกเนี่ยได้อีกอันที่หนึ่งนะจ้ะประหยัดเนื้อที่ครับพี่น้อง เพราะไม่ต้องกล้าไม่ต้องทำเมล็ดกล้าเกินตัวนะคะเพราะว่าเราจะไม่มีเวลาเลี้ยงน้องนะคะเพราะว่าสาธาดกัะมีหน้าที่การงานคือกันน้อจ้ะพี่น้องเนาะอาจจะอ่าบอสามารถอ่าดูแลได้ทั้งหมดนะคะอันนี้เมล็ดถั่วนะคะอ่าสาธาสิส่โซ,ซนโซนของอ่าแก้วใหญ่ๆที่สาธาได้นาเสนอไปเองนั่นเองนั่นจะพี่น้อง นี่จะใส่ใส่ลงไปนะคะใส่ใส่ซอใส่ซีใส่ซีเมล็ดต่อตัวหนึ่งแก้วน่วจาจะพี่น้องเนาะนี่ถั่วเสร็จไปแล้วเด้ออันนี้คือเดี๋ยวอย่าเพิ่งอันนี้ อ่ะสาธาสิล้องเบิงอ่าตะไคร้แดงนะคะพี่น้องขี่ก่อนนะคะไม่รู้ว่าเขาใส่ซองมาให้ยังไงข้างในยังไม่รู้เลยเนาะน้ะะงองมมฮู้ซัมเดวโอ้เขาใส่เป็นอย่างนี้มาเลยพี่น้องเขาใส่เป็นไม่มีอะไรรองรับเลยใส่ลงกับกระดาษซองเลยค่ะพี่น้องเนี่ย เนี่ยก็จะเป็นมเมล็ดมันมัน,ม,นมันไม่เหมือนของประเทศนอร์เวย์เขาทำนะจ๊ะนี่ <Okay. S 1> เขาจะใส่มากระดาษแบบนี้เลยนะเพราะว่าสงสัยแบบว่ากระดาษแบบมันอมความชื้นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ <Okay. S 1> สะถ้ากระซิงลงแบบ <Okay. S 1> อย่างนี้เลยนะคะ <Okay. S 1> ไม่รู้ว่าจะรอดไม่รอดไม่รู้จะรอดหรือจะร่วงนะคะก็า <Okay. S 1> คอยดู เอาให้หมดทุกมเมล็ดมันจะแกะยากค่ะทาเพื่อนใส่ถุงมากจังสีพี่น้องเพราะว่ามเมล็ดมันจะติดไปน,น้ากระดาษน้องจ้าพี่น้องเนาะแต่กระบอกเป็นยังเอาเราก็มีความพยายามของเราเช่นกันนะคะต่อให้ใส่อะไรมานะคะเอาต่อไปด้วยเมเล็ดถั่วสายพันธุยุโรปนะคะเพราะว่าเามื่อกี้ในสาธดาได้ลงไปสอง ไอน,นี้แล้วนะคะเป็นพันธุ์ของตุรกีค่ะอันนี้ก็จะเป็นไม่ไม่ปลูกหมดนะคะสาธาจะไม่ปลูกหมดนะคะเพราะว่ามันมีสายพันธุ์ตุรกีแล้วก็สายพันธุ์นาของโซนยุโรปปกตินะคะนี่สาธาก็จะหยอดหยอดลงไปแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง พอแล้วนะคะอันนี้คือได้ลงดินไปแล้วเนาะจากพี่น้องสตาก็จะมา,มาปลูกอีกถั่วแดงนะคะนี่จะไม่ปลูกหมดนะคะเอาพอประมาณเนาะจากพี่น้องสตาก็จะปลูกพอประมาณนะคะไม่ได้ปลูกหมดเนาะจ้ะ ถาาก้าเบีย้ยเพิ่นขึ้นนอกจากพี่น้องมันก็จะเป็นผลดีเพราะว่าทีละอย่างก่อนนะคะ อันนี้ก็สาธาก็จะลงแตงนะแต,ง,แตงสายพันธุ์นิโครนะคะเขาจะเป็นของของเขามันจะเป็นอย่างนี้นะคะกันชื้นอันนี้จะทําง่ายเทง่ายนะจ๊ะพี่น้องอันนี้สาธาก็จะกลา้าต้นกล้าอ่อนๆไปเลยนะคะนี่กี่เมล็ดแหละสาธาดูดูก่อนเด้อได้แค่สี่เมล็ดนะคะ <laughs> สีเมล็ดอิลีพี่น้องบอไ,ดดอดนนงได้ตัวสีเมล็ดกระดอกกระเดียนี่แหละโพดโพแพงได้แต่สีได้แต่สีเมล็ดพี่น้องเอ้ยสีเมล็ดจบ สลักเราจะต่อด้วยแมงลักนะคะพี่น้องผอีตูเนาะเอาไว้แกส่งเหฮดใส่ป่าเอาไว้ใส่แกงอมกับว่ากัะต่นะจ๊ะพี่น้องสลักก็จะลงให้หมดนะคะไม่เหลือเกี่ยวกับแมงลักในสาวธานมากหลายเนาะพี่น้อง จะค้างข้างบนนะพี่น้องเพิ่นพอเพ,อพ,อพ,อพอิ่นบปได้ใส่ใหญ่ซองเป็นทา้งซองนะเนาะพ่อลูกทะเลาะก,กันอะไรไม่รู้พี่น้องทนฟังเราหน่อยนะสุดท้ายก็จะได้ลง เบี้ยหมดเลยนะคะไฟตูลงเผื่อเพื่อนๆคนไหนเขาอยากปลูกด,ด้วยเนาะจากพี่น้องออเสร็จไปแล้วนะคะไฟตูของฉันส่วนสถ้าก็จะได้ลงสล้าก็จะได้ลงอ่มามะเขือม่วงมะเขือม่วงนะคะมะเขือม่วง เค้าม่วงจะลงะจะลงให้หมดเลยนะคะจะลงให้หมดก่อนนะคะอันนี้มะเขือม่วงนะาจา๊ะพี่น้องนี่สาท่าก็จะได้ลงให้เบิร์ตนะาจา๊ะพี่น้องเนาะนี่ไม่ถึงสิบเมล็ดจ้ะไม่ถึงสิบเมล็ดเลยนะคะแต่สาท่าก็จะลงให้หมดนะคะเนี<ว>่ยอันนี้จะเป็นมะเขือที่ใช้เวลามากมานะคะ บดถึงซีฟเมล็ดพี่น้องเนี่ยบดถึงซีฟเมล็ดแต่ว่าเสาท่ากซีอันนี้ต่อไปสาท่าก็จะได้ลงอพริกกะเหลียงสั้นนะจ๊ะพี่น้องนี่จะลงแบเลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพื่อโอ้ไม่ได้หมดไม่ได้ลงให้หมดแต่ว่าแบบปลูกพอได้จักสองสามต้นนะจ๊ะพี่น้องเนาะพอได้กิน พอเพิ่นอู้ได้หลายอยู่ตัวนี่เพิ่นห้หลายอยู่ตัวนี่ไม่รู้ว่าจะได้ลงปาปิก้าหรือเปล่านะฮะยังไม่รู้ค่ะเสร็จไปแล้วหนึ่งอันนี้เป็นต่อด้วยพริกชี้ฟ้านะคะนี่ไม่ได้เอาเยอะคือกันอันนี้ก็สัทายก็จะเอาพอประมาณ2องสมสีต้นนะคะ แต่ว่าจะลงเผื่อมเมล็ดไว้อยู่นะคะเขาเจ้าลุงจนว่าเป็นคืบเป็นอันนี้เบ้อแล้วพี่น้องสาธาธแต่เพึง่งจะลุงนอกจากพี่น้อง,องโอเคจ้ะยังอีกเอ่ักชีเนี่ยสาธาจะยังไม่ลงนะคะเพราะเป็นผักระยะสั้นเอาไวลานเอานอกจากพี่น้องเนาะเอาไวลานเอาอยัางทันนะจ๊ะ พวกผักกาดพวกอะไรยังทันนะนี่อันนี้ยังทันแต่อันนี้ต้องลงเนาะพี่น้องเนาะนี่สาธาต้องลงพร้อมเป็นเบี้ยมะเขือนะคะสาธาก็จะได้ลงหมดเลยเบี้ยมะเขือนะจ้ะเนี่ยมะเขือสาธาก็จะได้ลงหมดเลยนะคะก้าก้าหมดนี่แหละพี่น้องแต่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะได้กี่เมล็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โหได้แปดเมล็ดพี่น้องเอ้ยโพดโพแปดเมล็ดพี่น้องได้ห้าได้แปดไหยพี่น้องเอ้ยโพดโพนึกว่าสีดวงสีลาย แปดเมล็ดซะถ้าก็จะได้กล้าเป็นสองที่นะคะอันไหนเอาก็ขึ้นเอาแปดเมล็ดนี่กะ้าขึ้นมดก็ซ้มสิกินพี่น้องเลยขอให้ว่าดูแลน้องให้ได้เต็มที่ก็แล้วกันนอกจากพี่น้อง เคจ้าโอเค มากินทั่วก็ต้องลุงทั่วหลายๆพี่น้อง การเพาะปลูกของเราก็สิ้นสุดนะคะพี่น้องมาฝากติดตามน่าจะพี่น้องเนาะนี่สาธากาศีดได้ให้เบิรงกนาะจะเมล็ดทุกมเมล็ดาาน่าจะนี่ได้ลงเสร็จแล้วนะคะในกล่องโฟรมรอติดตามพี่น้องว่าสิผลผลิตสิออกมาแนวใด๋น,น่าจะพี่น้องเพิ่มเติมน่าจะพี่น้องไปซื้อก้าเบี้ยยัวที่กะเจ้าพอขายมาเสริมเอาสวนหลังสวนครัวหลังบ้านน่าจะพี่น้องเนะากกะสาธากสศีได้คำลาพาจะเอ่อ ในการลงคลิปของอชวนเพื่อนๆมาปลูกพักหน้าร้อนเนี่ยนอจากพี่น้องที่โซนยุโรปสแกนเนเวียนประเทศนอร์เวย์นอกจากพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะจากพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจสาวแทบเป็นนุ้มในตั้งเด่นนอกจากพี่น้องเนาะอืมนนรับได้เงินหมนนื่นนนรับไดนเงินแสนนอกจากพี่น้องบ๊ายบายสบายดี